แนะนำร้านเติมเกม Fuyu นะครับ มีบริการเติมเกมมือถือ PC RoV Free Fire Valorant และเกมชั้นนำอีกมากมาย และที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KnomJeebKun ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคละเอาสวัสดีครับผม KnomJeebKun เองครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ comp Yordle ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ ผมรู้สึกนะ ใน Golden Spatula นะครับ ก็ มันเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเกรดมาจากแบบบอร์ดปกตินะครับของ Yordle Yordle จะมี 4 แบบเนาะก็คือ Yordle Hero Augment ก็คือ Rumble นะครับ แล้วก็ Yordle ที่เป็น reroll ที่ฮิตที่ชอบกันใน Golden ก็คือแบบว่า reroll ทิตาน่า3 reroll ทีโม reroll อะไรที่มันเป็นตัว3ไอ้3ดาวหมดทั้งบอร์ดเนาะแล้วก็เป็น เวอร์ชันเวก้าแล้วก็เวอร์ชันนี้นี่คือน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ได้มาจากของพี่ภูเนาะ ในเว็บนะครับ นี่ก็คือเวอร์ชันนี้ครับ เวอร์ชันนี้ค่อนข้างแพงนะครับแพงมาก มันสามารถ win out ได้นะครับ ถ้า spot มันดีมาก ผมจะมีคลิปให้ดูอยู่เพราะว่าเป็นคลิปที่ผม spot ที่แย่มา lose streak 10นะครับ แล้วก็กลับมา win ที่ 1 ได้เนาะ โอเคก็คือมันเล่นอย่างนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ cap board คืออย่างนี้ตำแหน่งไซรัสสามารถใส่นีโกะแทนได้นะครับ สมมติใครไม่ได้ซื้อทำจาว่านทำไอ้ปลดล็อกมันมาเนาะสามารถใส่ นีโกะได้แล้วก็เอาของมาให้บริเวณหรือให้ไอ้ซิวาน่าแทนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอล้างทีมก่อนนะครับว่า ตอน spot ต้นเกมเล่นมันยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะได้พูดเพราะว่าคลิปผมจะเอาแค่ไฮไลท์ช่วงที่ผมเล่นพลาดหรือบอกอะไรนะครับจะได้แบบบอกถูกเนาะ ช่วงต้นเกมครับก็เปิดบอร์ด step ทั่วไปของ Yordle เลยครับเปิดให้ติด Yordle 4ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็คือเปิด spot ทั่วไปเลยนะครับเปิดแบบ ก็จะเปิด spot อย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเปิด spot อย่างนี้กันนะครับ ก็คือเอาของแปะ เงื่อนไขการปลดของ Poppy ก็คือเอาของใส่ให้ตัวเดมาเซียหรือ Yordle 1 item บวกชิ้นครึ่งนะครับก็จะได้ปลดไอ้ Poppy มาส่วนของที่ผมชอบให้ใส่เนี่ยของที่ผมชอบให้ตัวละครถือคือผมชอบถือให้ถือก็คือทีโมมากกว่า ลูลูผมไม่ค่อยชอบ skill ที่ว่ามัน cast แล้วมันลำทีหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า damage มันช้าไปหน่อย แต่ก็ถือได้เหมือนกันครับส่วนมากผมชอบให้เป็น ทีโมเนาะ ก็เอา basic ง่ายสุด item ที่ flex ได้ก็คือโทจินอาชอนะครับ นี่คือ flex ง่ายสุดนะเพราะว่าตัวเวททุกตัวใส่ได้เผื่อใครไม่เผื่อมันขึ้นไป cap ไม่ได้เนาะเผื่อมันขึ้นไปไม่ได้ก็จะได้โยก item ไปให้แบบพวก ลิซันด้า comp ลิซันด้า comp เซราฟีนอะไรพวกนี้นะครับก็จะพูดไปเผื่อๆไว้ให้เฉยๆนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้ ใส่โมเดโลก็ได้เหมือนว่าใส่ red buff ใส่โมเดโล red buff หรือว่าจิวกาเลตได้เลยนะครับสำหรับ จริงมันถือกุนซูก็ได้นะครับกุนซูหรือว่าถือของให้ซิกเลยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ก็ไม่ได้ bad นะครับ คืออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า กุนซูก็เหมือนใน Golden เหมือนแบบ ไม่เหมือนโชจินอะมันก็แบบแคสได้เร็วพอกันเนาะ โอเค ของแท้งอะไรก็ได้นะครับ อยากทำซันไฟก็ได้ไม่อยากทำก็ได้อันนี้อยู่ที่ใจชอบนะครับ นี่ไม่ได้ห้ามกันเท่าไหร่ช่วง spot แรกก็คือเล่นกันประมาณนี้เนาะ แล้วก็ช่วงกลางเกมนะครับก็จะตอนนี้คือ เนนเขาอัพมานะครับ คือผมก็จำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าผมรู้ว่าแค่ว่ามันปลดล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือจำนวนไอโอเนียยอร์เดนแล้วก็ Defender นะครับ จำนวน7ดาวก็สามารถปลดได้แต่ก่อนมันเป็น8ดาวเนาะ ก็ช่วงต้นเกมก็ปลดไม่ยากเลยนะครับก็ลัมเบิลลูลูทีโม่ เนี่ยมันจะเป็นมันคือ6ใช่ไหมแล้วก็เติม Defender คือเป็น1ก็คือจะ J4 นะครับก็คือ J4 เพราะว่า J4 เราใช้อยู่แล้วเพราะว่า เราจะเอามาปลดไซรัสนี่ก็เติม พิจารณาลงไปนะครับ แล้วก็มันก็จะปลดอันนี้มาใช่ไหมปลดเคนเนน ปุ๊บมันจะเป็น6อย่างนี้แล้วก็เอาของแท้งให้เคนเนนถือเลยตัวแท้งหลักเราก็จะเป็นไม่ป๊อปปี้ก็ไม่ใช่ขออภัยครับไม่คูโบโกะก็ ไม่คูโบโกะก็เคนเนนอะ ประมาณนี้แล้วก็เติม8เอาง่ายเราจะเล่น8โยเดนนานนานจัดนานมากเลยนานมากครับเราจะอยู่บอร์ดโยเดนเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เราจะอยู่ spot นี้นะครับ ในกรณีนี้ใครออกมาเยอะกว่าอย่างคูโบโกะหรือเคนเนน ใครออกมาเยอะกว่าก็เอาแท้งให้คนนั้นเนาะก็ไม่ได้ fix เท่าไหร่ ทำไมมันต้องเล่นอยู่ที่แบบ โยเดน8เนาะโยเดน8มันจะตอนเมื่อ8จะให้แบบ โยเดนกับแบกในทุกรอบก็คือมันจะให้ item econ แล้วก็ตัวละครนะครับก็คือคูโบโกะเคนเนน เผื่อบางทีอาจจะได้ฟรีดมันนะครับอะไรประมาณนี้ จะเล่นประมาณนี้แล้วเราก็จะเก็บ roll ไว้นะครับ comp นี้จะพยายามไม่ roll ช่วง stage แรกๆนะครับเราจะเก็บ roll ฟรีตั้งที่โยเดน6ไว้เพื่อขึ้น9นะครับเพื่อขึ้น9ไปหาตัวละคร5บาทนะครับเพื่อ8เราจะเล่นอย่างนี้เลย เราจะเล่นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราจะเล่นอย่างนี้เลย ทิตาน่าไม่สองก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราเอาแค่ประกอบเฉยสุดท้ายเราท้ายในอนาคตเราจะ drop ทิ้งอยู่ดีนะครับ พอจะจบประมาณนี้นะ พอจะจบประมาณนี้ช่วง stage 4นะครับเลือดเหลือน้อยเหลือมากอันนี้ก็อยู่ที่เกมแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอา spot ที่แย่ให้ดูนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดไฮไลท์ให้ดู พอขึ้น9นะครับพอขึ้น9เราจะ drop เราจะ drop ลูลู drop ทิตาน่า drop ป๊อปปี้ drop ลัมเบิล drop ฟิต แล้วก็ จะใส่ซิกนะครับซิก ซิวาน่า เซน่าลูเซียนนะครับ รีแวร์นี่จะปลดจากทำเคนเนน3หรือคูโบโกะ3เนาะแล้วก็ใส่ item tank 3ชิ้นนะครับสเวนพยายามซื้อติดไปนะครับสเวนอ่ะหลายบ้านใช้ ตอนที่ขึ้น spot เวล8พยายามซื้อติดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับ ไซรัสนะครับ ไซรัสถ้าไม่ได้ปลดถ้าปลดไม่ได้จริงๆหรือว่าเงินมันน้อยมากสามารถใส่นิโกะแทนได้นะครับเพราะว่า trait เดียวกัน Defender กับ เทนนิสโอเคเทนนิสนะครับ ประมาณนี้ พอจะจบหน้าตามาในส่วนเวล10สามารถใส่อะไรก็ได้นะครับออนฟิเดอร์สติ๊ก อาเซีย ใส่ได้เนาะ อาเซีย น่าจะประมาณนี้นะที่ดีๆหน่อย ตัวอื่นก็อาจจะเป็น อาริก4ตัวนี้ประมาณนี้บอร์ดนะครับบอร์ดประมาณนี้แหละ อันนี้คือบอร์ด เจอร์เดนเวอร์ชันนี้แต่ก่อนมันจะเป็นเวอร์ชันที่ขึ้นว่าขึ้นแบบเจอร์เดนสุดเนาะแล้วก็ คือทำออซิกมาแบกกับ ออซิกมาแบกแล้วก็ทำทีโม่3อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันแบบว่า อัปเกรด cap ที่เอาตัวละคร5คอร์สมาช่วยแบกเนาะมี5คอร์สตั้ง4ตั้ง5ตัวนะครับบอร์ดจะ cap มาก แต่ผมจะบอกอยู่ว่ามันจะแพ้ comp ไอ้จิงไดโนเสาร์โคตรแพ้เลยผมเจอมาครั้งหนึ่ง คือแบบไดโนเสาร์2มันคือโคตรถึกอะครับเนี่ย ถ้าของไม่เยอะมากเนาะ ของ AD ก็สามารถสแลมของ AD มาได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันสแลมไม่ได้เนาะ ก็คือเอาให้ทิศหน้าแหละ เพราะเราจะมีลูเซียนถือของ AD อยู่ในอนาคตนะครับ กิน ติ๊ก BS น่าจะรู้อยู่เนาะอาชอ ยูกาเลตก็กุนซูนะครับ ชอยูกาเลตกุนซูเป็นประมาณนี้ หรือใส่วอลสตาร์ก็ได้นะครับส่วนของแท้งนะครับส่วนใหญ่ชอบแสดงซันไฟเนาะเราคงไม่อยากเอาตัว ไอ้เลดบอกเลดบัฟโมเรโลให้เนาะที่จริงมันสามารถเอาให้ทีโมถือได้นะครับ ของอันนี้สามารถให้ทีโมถือได้เลยสำหรับตัดเลือดเนาะ ของแท้งใส่อะไรก็ได้ครับอยู่ที่มีนะครับ อยู่ที่เจอนะครับใส่อะไรก็ได้ที่มันสแลมได้นะครับ ตัวละครมันถือขึ้น ของไฟเตอร์ก็ไม่ให้บริแวร์ก็ชิวานะ อันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูไฮไลท์นะครับ นะ ผมเนี่ยมีคัตเติ้ลไมล์คัตเติ้ลไมล์ถ้าหยิบเพราะผมหยิบตอนเนี้ย ผมจะเล่นง่ายมากเลยเว้ย นี่คือผมจะเล่นง่ายมากเลยนะแต่ว่าผมโลภ ผมหยิบไอ้พอผาดสปอตผมไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลยด้วยเว้ย ปั๊บ เอาในความคิดผมก่อนนะตอนแรกอะของผมมันมีอันนี้ใช่ไหม ของผมมันมี เรียกว่าอะไรวะเกียร์ หมัดคีแล้วก็เกาะเนาะ ตอนแรก ในความคิดผมอะคือผมจะไปเล่น ชื่ออะไรนะเวลเวตนะครับอันนี้ผมหยิบบอลผ่านมาเนาะ มันได้ชินเฉามา ซึ่งที่จริง spot มันโอเคนะ แต่ว่าคุณเห็นใน shop ไหม เนี่ยมันมีป๊อปปี้ลูลูแล้วก็ลัมเบิลผมเลยเลือกตัดสินใจที่จะเล่นเปิด spot เยอร์เดนเลยเว้ย นี่แหละในความเนี่ยผมก็เลยเปิด spot เยอร์เดนมา ซึ่งแล้วผมก็ขาย ผมไม่ทำ spot ให้แข็งเว้ย ซึ่งมันผิดหลักการกับการหยิบวอลผ่านมาเพื่อทำให้บอร์ดต้นเกมเก่งใช่เปล่าแล้วเราจะได้แบบว่าทำ damage ให้ใส่ศัตรูอะ8เลือด80จะได้ของใช่เปล่าล่ะเออเนี่ยผมเล่นแบบ แล้วผมก็แพ้เว้ยแล้วผมก็แพ้รัวๆเลยเว้ยเนี่ยผม lose streak มาผม lose streak นะ lose streak มา4รอบ เนี่ย spot ผมประมาณเนี้ย อันนี้คือแบบ เป็น spot ที่แย่มากๆนะผมเอาภาพ spot ที่แย่ให้ดูเลยนะว่าผมแพ้จริงๆนะเว้ยเนี่ย อันนี้ช่วงแรก lose streak 5มันคือปกติการเล่นใช่เปล่าล่ะ แต่อย่าลืม concept ว่าเราเล่น Fast 9 Fast 9มันไม่ควร lose streak มันควรมี streak นะครับโอเค อันนี้3-6ผมแพ้เท่าไรผมแพ้9ตาติดนะ เออ เนี่ย เดี๋ยวช่วง35นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู
Eyes on the enemy.
มันมีช่วงหนึ่งผมเล่น33โอเคเดี๋ยวลดก่อนเอ33 33นี่คือผม spot 6แล้วผมตัดสินใจขึ้นอัป7คือขึ้นอัป7คือผมตอนนั้นน่ะผมไม่ได้คิดจะ lose streak 10หรอกแต่ว่าผมอยากขึ้น7เพื่อให้มันปลดพวกคูโบโกะฟิตเพื่อให้มาช่วยแบกนะเพราะว่าตอนเนี้ย มันแย่มาก spot มันแย่มาก ไอเทมผม slam ได้ slam ผม slam เลยเพราะว่าเลือดผมน้อยมาก เนี่ยไอเทมขึ้นaugment ขึ้นประมาณนี้คือหยิบกลางอะดีสุดเพราะว่าเราจะได้รวมก็คือได้ไอเทมแบบตัวแท้งแบบ Warmog 4อันหรือว่า Blue Buff อะไรพวกนี้มันจะทำให้ได้ไอเทมเยอะๆรวมกันเนาะเนี่ยมันก็หมุน spot ไปใช่เปล่า
Hey, Kennen,
ปึ๊บ
I train you in the
รู้ว่าผมได้อะไร
road. Can you train me in the ways of the Kinku?
ผมได้แชมเปี้ยนใช่เปล่า
With the rest.
แต่ ผมโลภอีกแล้วที่จริงอะ มันอัป7ได้แหละเนี่ยเออ ถ้าเป็นมันขึ้น Jordan 6ใช่เปล่ามันก็คงอยากเล่น Jordan 6อยู่แล้วแหละ เออ ก็อยากเล่น Jordan 6แหละเนี่ย แล้วมันก็เนี่ยตรงนี้ที่มันยิ่งเสียเลือดฟรีเพราะว่าผมไปรีหาป๊อปไปหาทิตาน่า เลยเนี่ยเห็นเปล่าผมเริ่มผมร้อนเนี่ยโอเค ทิตาน่าเสร็จอะผมก็ต้องขายใช่เปล่าเนี่ย การที่ผมจะได้ดอกเบี้ยแต่กลายเป็นผมต้องมารีหาทิตาน่าเสียเงินฟรีเนาะอะไรตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะได้โล แหละประมาณนี้ โอเค เนี่ยตอนนี้ spot ตอนนี้คือ augment เนาะ ผมควรหยิบไอเทมอะไรก็ได้ไอเทมที่จะทำให้ผมเก่งขึ้นก็คือไอเทมเยอะๆอะ แล้วดูนะครับ ผมหยิบซ้ายไม่ได้อยู่แล้ว หยิบซ้ายดีครับแต่ว่าบอร์ดผมมันไม่ได้เก่งเว้ย บอร์ดผมอะมันไม่ได้เก่งหยิบซ้ายไปมันก็ไม่ได้เห็นผลณตอนเนี้ยบอร์ดผมต้องการเลือดผมเหลือ665ถ้าผมหยิบซ้ายคือผมโลภมาก ซึ่งผมจะทำบอร์ดให้ผมแตก8เร็วนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นว่าผมแพ้10รอบติดจริงๆเห็นใช่เปล่า10รอบ ผมแพ้10รอบติดจริงๆครับ เรามาดูว่าผมแก้เกมยังไงอ๋อโอเคผมจะเช็คขึ้น stage นี้เลยแล้วผมก็ลุ้น Grab Bag ไงในหัวผมตอนนั้นผมน่าจะคิดประมาณเนี้ย ผมมาลุ้นให้ขึ้น Grab Bag อะได้ item กับเงินคืนมาอะไรเงี้ย item ผมก็ slam อะไรได้ผมก็ slam หมดแล้วตอนเนี้ย ตอนเลือดเราเหลือ35น่ะ slam อะไรก็ slam ได้ครับไม่ต้องไปกักแล้วนะครับ ก็ยังแพ้อยู่นะถ้าจำไม่ผิดก็คือ11รอบอะ ผมก็แพ้11รอบ เนี่ยผมยังแพ้อยู่ตอนนี้ผมเครียดแล้วนะตอนนี้ผมนั่งเล่นอยู่อะผมเครียดแล้วว่าผมจะโอ๊ยๆ อันนี้คือ ผมจะได้ item เสร็จปั๊บอะผมรี ผมจะได้ item ใช่ไหมแต่ทำไมผมไม่หยิบ Pandora ใช่เปล่า หยิบ Pandora รอบนี้คือผมแตก 800% นะครับอย่าไปหาหยิบนะเลือดน้อยแล้วก็หยิบ Pandora stage 4เนี่ย Pandora item ได้ดีครับดีขึ้นเพราะว่าผมขาย item ใช่เปล่า แต่ผมจะตาย แล้ว Little Buddy เนี่ยคือไม่คุ้มอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัว2คอร์สกับ1คอร์สในบอร์ด Fast 9ที่เราเล่นเมื่อกี้ที่ผมเปิดบอร์ดให้ไปตอนแรก ไอ้ Dummy ดีเพราะว่า1มันโดด stun 1.5 เราสามารถเอาไปโดดในแผงหลังคือไปโดดใส่ตัวดา carry เขาได้นะครับ ไปให้ฟังเฉยๆ เห็นไหมคือผมไม่ได้เก็บเนี่ยผมก็เลยบอกว่าใช้นิโกะแทนได้ผมไม่ได้เก็บแบบ ชื่ออะไรลักกาเลนแล้วก็ J4 เนาะผมก็ไม่ได้เก็บเลยเนี่ยผมก็นั่ง อ๋อโอเคในหัวผมจำได้แล้ว คือผมขึ้น9เพื่อเอาซีเรียนถือของแล้วก็ปลดซิกแล้วก็ drop ซีเรียนทิ้งนะครับโอเค เพราะซีเรียนมันติดกับคูบุโกะติดอินโวกเนาะ ผมมีเงิน60เนี่ยเห็นไหมผมฟื้นเงินได้พอดีแล้วก็เก็บแบกเนี่ยที่บอกว่าทำไมต้องเก็บแบกไว้เนี่ยคือตรงนี้แหละ ได้คืนเงินคืนประมาณ5 5โกต่อรอบเนาะ แล้วแต่รอบแล้วกันมันไม่ได้ชัวร์บางทีได้ประมาณ3-4โกนะครับแต่ว่ามันได้เงินคืนตลอดกับ item กับตัวละครนะครับ ผมมี68ผมคำนวณแล้วว่ายังไงมันก็ขึ้นถึงอยู่แล้ว แล้วผมก็ เอาซีเรียนลงถอดของ จากทีโม่ยังไง5คอร์สมันก็เก่งกว่าทีโม่1อยู่2คอร์สอยู่แล้วนะครับ5 บาท1ดาว แต่ตายก็ไม่ได้ซีแล้วอะเพราะว่าแบบมันแก้เกมยากมากนะครับมันแก้เกมยากจริงๆอันนี้ผมเจอคนหลุดพอดีอันนี้โชคดีอันนี้โชคดีมาก อันนี้โชคดีที่มาเจอซิก2เจอซิกเจอสเวนซึ่งอันนี้ถือว่าผม lucky นะ เห็นไหมผมก็ยังทำ แปดจะเดินติดให้มันได้ item เก็บหลักอยู่แต่ว่าผมพยายามซื้อคอร์สตัวละครที่มันเกี่ยวละ แล้วผมก็เริ่มรีหาละ เจอชนะผมพยายามรีหาเผื่อมันเจอซิก2ไง เออจริงๆเลย ผมพยายามแบบรีให้มันเจอซิก2มันจะได้แบบว่า save board ขึ้นนะครับอันนี้ผมคิดว่าผมจะแพ้นะ แต่ซิกแบกนะครับ เนี่ยอันนี้ผมรอดได้เพราะว่า ดัมมี่โดดไปตันนะครับ 1.5 1.5 วิมันเยอะมากนะสำหรับเกมไอ้แบบเนี้ย มันทำให้ตัวละครนี้ทำตัว damage เราได้ทำ damage เยอะขึ้นนะครับ
I aim to purify.
อันนี้ผมอ๋องเปล่าเอออันนี้ผมลน เนี่ยที่จริงผมต้องขาย Poppy แล้วก็ซื้อซิกแต่ว่าผมลนเว้ย ใช่นี่ผมลนผมสารภาพเลยว่าผมลน ผมก็เกือบตายเหมือนกันเนี่ยเออรอดมาได้ spot นี้นี่แหละเออนี่ไงเห็นเปล่า ถ้าผมไม่ลนผมจะชัวร์กว่านี้แต่ว่าอันนี้ผมลนดีนะที่ว่าบอร์ดเขายังไม่ได้แบบ อันนี้จะซิกแบกซิก BS item นะครับ นี่ถือว่า BS item เหมือนกันตรงไอ้ตรง Void Staff สามารถเป็น Void Staff หรือ Nashor ก็ได้นะครับ เน้น3แล้วตอนนี้ผมเริ่มจัดระเบียบบอร์ดแล้ว พอแคนเนียน3เนี่ยก็จะปลด ไอ้นั่นเองครับ ชื่ออะไรนะ โอลิแบร์นะครับ ผมยังใส่อยู่ด้านหกนะเพราะว่ามันยังไม่มีตัวถอดเนาะ ตั้งแต่ S62 มาผมก็เริ่มบอร์ดผมสบายมากแล้วตอนนี้ซิกแบกแล้วก็ เนี่ยมันไอ้นี่ เนี่ยมันค่อนข้างเก่งละ ตอนเนี้ย มันก็เริ่มชนะละ เนี่ยผมรู้ streak 12นะ11แหละแล้วก็ชนะตาหนึ่งแล้วก็แพ้ตาหนึ่งก็คือแบบ เหลือ one life อะครับพลาดเลย อันนี้ วอลพาดปลดแล้วนะครับเนี่ยผมเพิ่งได้มาปลดช่วงเนี้ยเห็นเปล่าผมหยิบวอลพาดมาผมไม่ได้ value ต้นเกมเลยนะผมเพิ่งมาได้ value ตอนนี้ซึ่งนี่แหละถ้าหยิบคัตเติ้ลไมล์ผมสบายไปนานละ คลิปโกบนี่ อันนี้ผมเริ่มรีหานิโกะเว้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันต้อง ใช้เซราสแต่ว่า ผมปลดไม่ได้ละผมต้องหานิโกะแทนซึ่งมันเปลืองเงินตรงนี้ที่จริงมันก็ใส่อะไรก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียส ใส่อะไรก็ได้ที่เป็น Defender นะครับ2ดาวพอดี2ดาวครบทุกตัว5คอร์ส2ดาวครบทุกตัวที่ไม่มีเซราสนะครับ นี่ผมล็อกร้านทำไมวะอันนี้ผม อ๋อล็อกเอานิโกะโอเค ผมขายนั้นไม่ทันผมขายลัมเบิลไม่ทันเลยล็อกเอานิโกะโอเคนี่ไง ตาม spot ที่ผมพูดนี่อันนี้คือบอร์ดที่ผมอันนี้บอร์ดผม cap นะ อันนี้ Encounter นี้เป็น Encounter บาลอนเนาะเหลือ2คอร์สเหลือ2คนสุดท้ายจะได้70โซซึ่ง เสี่ยงมากที่จะโดน3 4 บาท3ดาวครับอันนี้ผมเสี่ยงมาก ตอนนี้บอร์ดผมเนี่ยเห็นว่าเวอร์มากจากที่แพ้แบบ10กว่าตาติดกลายเป็นชนะ70ตาติดละ อัพเวลลงฟิดเดิลแล้วก็รีหาตัวละครที่มันเป็น2ดาวก่อน
Oppose Noxus.
ฟิดเดิลดีกว่าซีเรียนนะ อันนี้เหลือ one life ก็รีอะไรเนี่ยเห็นว่าผมเกือบโดน4บาท3ดาว แล้วก็ชนะล็อบบี้ไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมเอา spot ที่มันแย่มาให้ดูนะว่าแบบเล่น lose streak มาแล้วมันถ้าไม่รีบขึ้นกล้ามจะแตกนะครับ ถ้าใครเล่น win streak มาจะสบายกว่านี้มาก อันนี้มันเครียดมากนะครับ พยายามเล่นบอร์ดนี้พยายามเล่น win streak นะหรืออาจจะเล่น Yordle reroll อะไรก็ได้ที่แบบที่พวกคุณเคยเล่นนะครับ อันนี้เป็นแบบว่า Yordle ที่แบบว่า Yordle Legion นะครับ อะไรอย่างนี้ละกันใช้คำนี้ละกันเนาะโอเควิดีโอนี้ประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมครับที่รับชมครับ